สบายดีมื้อนี้พ่อเอื้อเข้าป่าหา
หาเห็ดโอ้ยหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ <laughs> มากับเบาน้ำแล้วก็เจ๊คำแล้วก็
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเราใส่หมวกครับ
ร้อนแสงสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี ฝากคนตามซ่องท้องเที่ยวพาลอยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
บรรยากาศที่รถไถเนาะ
ที่รถไฟไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้พี่น้อง
มือกะสิสั่นๆจักหน่อยเพราะว่าเส้นทางเพิ่นก็ สิดีจักหน่อย
เดินเดินเดินอยู่ก็ป้านมะขามนะเบิ่งเนี่ยพี่น้องจ๋า ยกอีพี่น้องก่อยแก้วประแดกเข้าอีกจังหวะดู
โอ้ยให้เก็บภาพบรรยากาศกันเนาะ
โอ้ยมะขามเขาเจ้าลายเลยเนาะ
เออนี่นี่นี่ต้นน้อยๆนี่นี่
โอ้คืองามแท้เด้ เก็บภาพบรรยากาศอ้ออ้อ
มัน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 ส่งไปตามหากมาได้เนี่ย หากมันไปแล้วมันป่งขึ้นไปเลย
เอากระตักเอาค่ะ
ขี่รถไถตอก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 
น้องขาวโอ้ย
เฮ็ดบ่
ไม่กลัววะ
ไม่ใช่
เขาเก็บ
โอ้ย นึกว่าเฮ็ดปวก
นี่เห็ดไม้เดี๋ยวเห็ดไข่
นี่ จุ่มแม่ใจไร
เอาไหมดอกไงนี่
เก็บเห็ดไข่กันดีกว่า โอ้ขี่รถกระตีนลงมา
จะคือเฮ็ดนี่อยู่ที่ใต้นั่นน่ะลูกใบตองนะพุ่มตัวนั้น
นี่เห็ดไข่พี่น้อง
แม่นบ่
พูดพูดพูดเบาน้ำกำลังเก็บ
แม่นแม่น
โอ้ยคือดอก
ดอกใหญ่ๆอยู่เนี่ยผู้
เอาแล้วนี่นี่
อืม
มาได้สู้เขามันเบิด
เห็นสองดอก
พี่เข้าไปถ้าข้ามไปตรงนี้
ขี่รถไถกะได้เก็บเห็ดเนาะความมานนะมื้อนี้นะ
มามามา
อืมเห็นสองดอก
ดอกใหญ่ดีเนาะ
ตอนนี้บ่าวเอื้อก็มาฮอดไอ้ ป่าหน่อไม้แล้วเนาะ <coughs> ตอนเช้าจะไปหาหน่อไม้ตอนแลงจะไปหาเห็ดเนาะ เก็บภาพบรรยากาศตอนไปหาหน่อไม้กันก่อน เมื่อกี้นี่ขี่รถไถกายมาก็ได้เก็บเห็ด เห็ดไข่ แต่ว่าสิเอาสิเอาหน่อไม้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงจะไปหาเห็ดใหม่ บ่าวน้ำเจ๊คำแล้วก็ สาวจอน
เป็นลูกยังไง โหมันกับที่กระดูกกระเทียม
มันก็งามงาม
อืมของเครือมัน
อ้าวสาวจอนกอแล้วเนาะ
มันอยากซุดเลยเนาะนะ
เนียงน้อย
มันซุดเลยพี่น้อง
น้ำไม้อย่างนี้
กะกะ
น้ำไม้กระสะมึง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 
มีคุณ
เออคนคนแดงแดง โอ้ยเซ
เช่เช่ เช่นะ
โอ้ยเซ
เช่อยู่ลุ่มพุ่น
เซอยู่ลุ่ม โหแม่น้ำเซเนาะ ทางนั้นกำลังลงไป ทางนี้กำลังตามไปเข้าป่าหาหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้ เราไปกับไอ้ไลน์บ่ จอน
เราไปเอาผ้าเอาผ้าเอาผ้า
เออ
ผ้ามีดวงเดียวนะ
เห็ดปวกกระบอกออกเลยเนาะ ช้อนร้อนยินมึงโลดนี่
นี่นะมีนะฮะนะพ่อเธออันนี้
ก็บอกก็ได้ถามว่าเอามีดอยู่ผัดว่าบ่
โบข่อย โบ ข่อยน่ะเข้าใจว่าอัน ที่มาที่เขาเอาบ้านแล้วก่อนได้
อืม นั่นแล้วจังวะ
อือ
ฉันก็เตรียมพร้อมมาเบิดแล้วเนาะ
อือ เขาน่ะเข้าใจว่าสิเขาเฮือนแล้วก่อนดิ
ก็แป๊บเดียว ได้แล้ว สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งไม่ใช่
เด้น่ะแบกเนี่ย ทางนี้ก็ได้แล้วก็ตาหนึ่ง
สองกระต้าแล้วบ่มีหน่อไม้ อืม สองกระต้า
ได้สองกระตา
แต่บ่มีหน่อไม้
หน่อไม้นี่มันคน มันคันคาย ก็เลยบอกค่อยอยากได้บันไดไปหาเอาหน่อไม้อันที่บ่มีคนกันดีกว่าเนาะ ไปติดตามชมตอนก้อนหน่อไม้บ่มีคน พูนก็ลงมาแล้วเนาะ หน่อไม้บ่มีคน สิพามาหักเอาหน่อมัน ป้าถูผ้าอยู่ไสเนาะ
อยู่พี่จ้า
ผ้ามาจ้า
บ่ค่ะ
เอา ตัดหน่อไม้ก็เด้อ
เอาดีๆเด้อพวกน้อย
นี่ทางนี้ละ อันขุดจักหน่อยบ่
พูดก็ได้
บ่ขุดก็ได้เนาะ
ใส่มันเลย อืม
ฉันนี่ก็พอพอได้อยู่แล้ว โอ
โอ้ยเสียงอวดเลย
้ย
นอนหนึ่งพี่น้อง
อีกหน่อยหนึ่ง
อีกนอนหนึ่ง บักไหมคือบักน้ำไหม
สอง อันตัวลูกๆนี่จะเฮ้ย
มีบ่มีอีกบ่
นี่นี่
ใส่
งามเท่นี่ขาวอุ้ยชั่วอยู่
เออมันบ่ทันได้พ่นแต่ขี้ดินเลยบ่
โอ้ย ตัวนี้
เนาะนั่นเด้น่ะเนาะ เด้อเฮ้ย
เขาคือมีเสียมวะ แต่อันนี้ออกกันเด้อ
เด้ตัวทางในน่ะก็แม่นเลย
เมน เอาตัวนี้ออกกัน
อือ
มันบัง ผ้ากับบ่เขาบ่เขา
มื้อนี้อุปกรณ์บ่ครบพี่เนาะ
เมน
ปกตินะมีมีดมีผ้า ปกตินะผ้าสองมีดอยากว่าคู่คน มื้อนี้มีดบ่มีเอามันคือแข็งแท้บักน้อย
บ่มันอันมันน้อยใหญ่
อืม
มันพันบ่อันนี้ซ้ำนั่นนี่ โอ้ย
อ้าวพันกระซับสายใหญ่สวยอยู่เนาะ บ่ทันได้บ่ทันได้บ่ทันโอ้ย
โอ้ ย
บ่อนบากผลบ่ฮักมาฮักบ่อนบ่บาก
ก็ยามัน ยามันซ้ำนั่น
มันสิได้บ่เฮ้ย มันแข็งมันแข็งกันว่ามันขึ้นสูงแล้วกันวะ
ตัวนี้มันสิได้อยู่บ่ มันต้องได้
บ่เอื้อเพิ่น
มือหาหน่อไม้ได้นี่
มือหาหน่อไม้อุ้ยบ่เทียงได้ของมือเฮ้ย <laughs> ของมือฮักเอาหน่อไม้ภาษีว่าอันอื่นว่ามือหาหน่อไม้โอ้ยบ่เป็นไปบ่ได้ <laughs> โดย
นี่
อืมงามอีกนี่พี่น้อง นี่
อันนี้กำลังแตกก็สิเอาอยู่บ่เฮ้ยบ่เอาก็ยาเนาะ
โอ้ยมันสั่นบนสั่น
อันนี้เทิงก็งามๆเลยเฮ้ย
มันมาเบิ่งพี่น้องตัวอันเบ้าน้ำมัน ตัดออกมาเมื่อกี้นี่ก็ออกมาเมื่อกี้นี่ผู้เออ เบ้าน้ำได้ตัวนี้ นี่ตัวแดงๆนี่ของเบ้าน้ำป้าเทศอาดราดอยู่พี่น้องจ้า ป๊าดทั้งใหญ่ทั้งยาว กุ๊ก
เบาน้ำเพิ่มกำลังกอหน่อไม้
อย่ามาหาเกาะ
อึ๊บ ได้เยอะ
ยัน
โอ้เสียงดังอดอวด ลงมาแล้ว เรียกหัวหนึ่ง มันหน่อยบ่
มันเหี่ยว
เหี่ยวในไสนั่นดิเนี่ย เบาน้ำเพิ่นสิกออีกแล้วนะ เห็นบ่ สองอันงามๆเลย โอ้ยกอต่ำเลย อึ๊บ อือหือ ตกลงมาแล้ว เอาอีกตัวเทิงเอาอีกตัวเทิงสองอันผู้ เอามันไหม้พ่อมันมันบ่ลง ตัวเทิงนี่สะ เด่นนะ อึบ
แม่งตัวนี้
แม่งบ่ ตกลงมาแล้ว <coughs> ได้สามอัน
รอเฮ็ดอันนี้นะถ้ามันเกิดก็
เออ โอ้ ได้แหนงมันเนอะ แหนงมันมีแต่อันงามๆนะนะ
ใส่ เจ้า
มันออกมาได้ก็ เบิ่งเบิ่งสิถ่ายให้เบิ่ง สิหักหน่อไม้ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ปลาโถ มันคือหกแท้เด้ เออเออเออ
ก็เป็นยังครับจอน
โอ้ยบ่อยากถึงเนาะ นี่ นี่งามๆพอดีแกง โอ้ยออกจากน้ำก่อนเด้อ ก็เอาหน่อน้อยหน่อลุ่มมัน โอ้ด มันบอกออกมาซะ
รุดแล้วรุดแล้ว อย่างรุดแล้ว
นี่ ประมาณนี้แหละกอเดียว ได้หลายเติบเนาะ ไปเบิ่งกอพัดไป ตอนนี้สาวจอนกำลังสอมหน่อไม้อยู่เนาะ
เวลาเลยจ้า
ได้เริ่มลายแล้ว อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หยังเฮ้ย
ทำไมเพชรป่า
ไม่ใช่ป่าธรรมดาบ่
อืม
อันหน่อไม้อันนั้นได้สะ
ไม่กระสะทำไมที่เป็นคนกะ มันที่มีคนก็มีน้ำไม้ไล่น้ำไม้กระสะ
เฮาน่ะเอิ้นหน่อไม้มีคนกับหน่อไม้บ่มีคน
น้ำไม้บ่มีคน คือน้ำไม้ไผ่ป่า
อันนี้ไม้ยังสาวอยู่อันนี้หน่อไม้นะ
วันว่าหอมเหมือนพี่น้องจ้า ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาเบิด อืม
ฝาห้อง
หาห้อง มันสิตกมาห้ำเฮ็ดเลยแหละ เฮ็ดกะได้ยินข่าวว่ามันออกลายเนาะ
อืม <coughs> หลายบ่หลายนั่น นั่งรถก็ยังเห็น
นี่
ตอนแรกตอนแรกเจอกัน
รอบบ่ายเขาสิไปรอบบ่ายรอบรอบอันตอนเช้านี่เขามาหาหน่อไม้ รอบบ่ายเขาสิไปอัน หาเฮ็ด
มาติดตามชมกันเด้อ
มันสิได้คือบ่ได้บ่เฮ้ย
มันต้องได้
เลือดเดะซ่าเขาซื่อๆบ่
มันต้องได้ มันต้องได้ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตอน ซุ่มนั่นเกาะเนาะ
จักไปฮอดไสเลย
อันนี้
คือพาไปฮอดไสเลย
<laughs> ภาพ ภาพตอนตอนสอบหน่อไม้ก็สิเก็บไว้ซ้ำนี้ก่อน
เออ
ก่อนหน่อไม้ตัวนี้หลายหลาย ก็กอลงมาแล้วอันหนึ่ง มันสีดำๆมันก็เลยบ่ค่อยเห็นเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวบ่เอื้อสิกอเด้อ มาเบิ่งตอนที่มันลงมาแล้วว่าสิหลายปานใด
เอาก็ก็ก็ หลายอันอยู่พี่น้อง
เอาหน่อไม้กันเด้อ
เป็นแหนงมันกำลังแตกขึ้นนะเนาะ
อืม
อ่อนเด้
พอดีแกง
ก็สิเหงาๆนี่
ใจเย็น
เป็นได้ไหมคะกอเพิ่นเอ้าสิเอาคักๆอยู่บ่
โอ้ย เอาไปทางนี้ก็ได้ได้แต่ปะ
มันสิเข้ากลางเกาะได้บัดนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันสิบ่ลงมาแล้ว ได้บ้องหน่อย อ้าวไปโตซ้ำ
นี่ลงมาแล้ว
นี่ ลงมาแล้วชีวิตหนึ่ง <laughs> หนึ่งชีวิต
ปุ๊บ เอามันจะลงมาแล้ว
มันบ่ลงเฮ้ยมันสลัดลงนั่นนะ
ได้แต่ปลาอีกนิดแค่หนึ่ง
อืม
โอ้ไม่ได้กินหรอก
อืมเบ็ดแต่ปลายมันพี่น้อง
ได้แต่ปลา
อืม ฮ่าฮ่าฮ่าตอนต่อไปฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ ชูจะมา
โอ้ไม่ได้ดอกโทษ
ว่าในใดก็ มาเอื้อมันหมุนมาแล้วพี่น้อง
นี่
มันก็สิประมาณนี้เลยเนาะแต่ละเกาะละเกาะกะเพราะว่าคนหาอันก้อนชุเฮาเลยเด้
หน่อไม้เป็นหกกอ แมน หาหลาย
ไปสอมก่อนพี่น้อง
ตอนนี้เฮาก็ ใกล้จะได้มื้อแล้วเนาะ
บริใกล้ดิสิไปกราบเต่า
โอ้ย มึงเดินนะไหม เชี่ย
หลายอยู่
อะเทเบิ้งเทเบิ้ง
อย่าเท
เดี๋ยวเท
โอ้ย
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
ก็เก็บใส่อีกแล้วบัดนี้ทีแล้ว
เทแล้ว อ้าว ไม่ร้อน
อาสาวจอน
สิไปหาต่ออยู่
สาวจอน งัวมาหา
โย่ฮัลโหลฮัลโหล
บ่าวเอื้อก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอคำกล่าวว่าสบายดีอ่ะ
คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องจ้า สบายด
บายดี
ี โอ้ยเป็นยังก็เดี๋ยวนี้นะ
สบายดี
ไปเมื่อ
บ่ฝากซ่องบ่คะ
เมื่อเมื่อฝากกดติดตามช่องสองเสี่ยวพาเลาะเด้อพี่น้อง
บ่ยังบ่ทันได้
เอ่อ
สองเสี่ยวพาเลาะจ้า
ยังบ่ทันได้ติดยังบ่ทันได้อันน่ะเนาะ
ติดเอ่อฝากติดตามช่องสองเสี่ยวพาเลาะหน่อยเด้อครับบ่าวเอื้อพร้อม
เป็น กำลังใจให้เบ้าเอื้อในเด้อพี่น้องกับสองเสี่ยวพาเลาะนี่เด้อบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย